สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านลุงนะครับ ได้ยินเสียงใครกดรีโมทใบบุญนะครับ นั่นฮะก็รดน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้ อ๋อลุงพันธุ์นะครับลุงพันธุ์มาเคลียร์รถป่ะ เดี๋ยวมาทำความสะอาดช่วยลุงพันธุ์กันนะครับ นี่นะครับ เคลียร์ใบบุญนะครับ
พอดีมันเมื่อวานมัน
มันค่ำอะค่ำมันมืด
มาค่ำ
ไม่กวาดไม่กวาด พื้นเราต้องกวาดนะครับ นี่ครับไม่กวาด
มันธรรมดาก็ต้องไปค่าแค่แหละแต่ว่าอันนี้เป็นการ
เบื้องต้นก่อน
เบื้องต้นซะก่อน
เบื้องต้นก่อนนะครับ
เพราะว่า เดินทางมากับหลายอย่างเนาะ
มีขวดน้ำขวดอะไรไหม อ๋อนี่ขวดน้ำไฟเนี่ย นี่ครับ น้ำหอมบ่น้ำหอมลุงบ่ เนี่ยภารกิจสำคัญนะครับวันนี้เคลียร์ใบบุญ เราเข้าไปดูข้างในมีน้ำขวดน้ำไหม
นั่นไปเทื่อนึงแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเอาผ้ามาเช็ดพื้นหน่อยสักหน่อย
โอ้ลุงพันธุ์นางใส่เนี่ย
นั่งอยู่ข้างหลังแล้วก็นั่งข้างหน้า
เขาว่านางบ่นี่มันสิเมารถบ่
เมียน
ว่าหลังนะ
กันก็แล้วแต่นะถ้านั่งข้างหลังนอนเลยวานเนี่ย <laughs> นอนเลยเพราะว่ามัน ระยะทางมันยาวนะ
อ๋อ
ก็ อันนั้นอยู่
ไอ้ซิดขับผู้เดียวเลยเนาะ
ครับก็ใช่ผมขับคนเดียววาน
มาเรื่อยๆสิ
มันรถติดได้วานนี่นะ
รถติด
รถติดมาจากอู้แต่จากไกลพุ่นเลย
ความหมายมันโดนเนี่ยคือรถติดเจ้
เพราะว่าเขาไปเลือกตั้งนะติดมาจากปูน ตั้งแต่
โอ้หม่องชาร์จมีสูหู้เลยตัวเนี่ย
แม่นครับ
ใช้ชาร์จไหม
ที่ชาตินี้
โอ้ลุง ต่อมาเพื่อให้ชาร์จโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้สุดยอดเลย เพิ่มช่อง USB นะครับ
เราจะทำความสะอาดจากการชั่วคราวไปก่อนแล้วจึง ไปค่าแค่นึงนะ
ครับผม
มันมีผ้าอยู่ผืนนึงจะไปใส่ผ้าสีน้ำเงิน
เอามาเซ็ตบ่
แล้วมันมีผ้าที่อะไรมาใส่มา
นี่นะครับล่าสุดนะครับ กำลังเคลียร์ใบบุญนะครับ สายไฟผู้ใดเนี่ย
มันของคุณลุงครับ
อ๋ออยู่นี่นะ เหมือนสายชาร์จโน้ตบุ๊กเลย
มันใช่
นี่ครับล่าสุดเนาะ ก็ลุงพันธุ์มาเคลียร์รถนะครับ ทำความสะอาดน้องใบบุญเบื้องต้นก่อนนะครับก็เดี๋ยวค่อยเอาไปเข้าคาแคร์นะครับ ต้องลงแว็ก ฉีดน้ำหอมอย่างดีไปแล้วครับ เข้าคาแคร์ โอ้นั่นเลยผ้าสีน้ำเงินเจอแล้วนะครับ
ผ้ามาจากนั้น
ยามหาแอซิดบ่หัน
ขึ้นไปถ่ายภาพอยู่ชั้นลอยนะ
อ๋อ ภาพปกบ่
เออครับเราจะเป็น ทำเป็นคลิปจะคลิปนะ
เอ้าผู้ใดลืมกระเป๋า
นะกระเป๋าอันนั้นของอันนั้น ของคุณลุงเหรอ
อ๋อ ลุง ทำความสะอาดตา
ใช้ว่าผู้ใดลืมกระเป๋า
พี่อยู่ข้างหลังพี่
กระเป๋า
เป๋าผู้ใดผู้ใด
กระเป๋ายายจำลองกระเป๋านั่นน่ะมา
กระเป๋าตัวนี้ของคุณลุงเหรอ
อ๋อคุณลุง เอาไปไว้ในบ้าน
เออเอาไว้ในบ้านก่อน
เดี๋ยวผมเอาไปไว้ให้
ครับ
ตาไปซื้อหมูป่ะ
ไปซื้อหมู
อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวเราจะได้กินข้าวต้มฝีมือตาชาญนะครับ
ซื้อไปในบ้าน
ขอบคุณตาชาญนะครับ
แต่เอ็มที่เขาไปในบ้านอยู่บ่ กุญแจบ้านเอามา ไปเบิ่งรถอันมาสูงกว่าว่ามันมีอันนั้นอยู่บ่มีหมูอยู่บ่
ครับ
มีเนื้อหมูอยู่บ่ มีเนื้อหมูก็สิซื้อมาสิซื้อเนื้อหมูมา
ครับนี่นะครับล่าสุดนะครับตาชาญก็จะไปซื้อเนื้อหมูนะครับก็ เอาเงินให้ตาชาญ100นะครับเป็นค่าเนื้อหมู ร่วมด้วยช่วยกันนะครับให้ หลานๆกินด้วยสดน้ำร้อนๆนะครับหนาวๆอย่างนี้เอาหักไม่ว่าใครนะครับโอ้โหหัก นี่นะครับ 1,000 เปิดแฟลชบ่เนี่ย เปิดเองบ่ อ๋อปิดให้ละ เป็นพื้น มันพื้นปาเก้นะครับพื้นไม้ปาเก้ ขัดพื้นก่อนนะครับเบื้องต้น ว่าเป็นคราบรอยเท้านะครับ สวยมากนะครับดูบิว ตกแต่งข้างในนะครับ มักแต่ USB เลยมาหลายช่องดีไหม USB ชาร์จ
เออ USB จะเต็มแล้ว
ประมาณเกือบ10ช่องนะครับ สายชาร์จอำนวยความสะดวกเหมือนกับเป็นรถยูทูบเบอร์เลยนะครับ ลุงพันธุ์ก็ขัดพื้นนะครับโอ้เหลี่ยมโมงครับพ่อแม่พี่น้อง
มันพอเหยียบเนาะ
เนี่ย
ธรรมดามันก็ต้องขาเสื้อคนละเพราะว่ามัน
เหยียบยังมาเนี่ยสิ
ขนมทันนะ
นี่ครับก็เจอพวกขนมเนาะครับการเดินทางก็มี การขบเคี้ยวไปด้วย ทำความสะอาดรถเบื้องต้นนะครับ ในบักขาม ไปกินในขามบ่
มีหลายอย่าง ของเขาไปก่อน
ขนมแล้วก็ในขามนะครับเมื่อกี้ แอลมอนมาบักทั่วบักทั่ว
ทั่วมา
ถั่วลิสงนะครับ
เยะ เป็นการชั่วคราวไปสิวะ
แจ๋วแจ๋ว จวดนี่แหละพัน ว่าตลาดเขาลงแบกอย่างดีนะ
เออ
งานมันเงากิ๊บ เอารถตู้มันก็สิอีกเรทราคาหนึ่งเนาะ
ยังว่า
ดอกแพงก็กระบะแล้วมันคันใหญ่ก็
ครับ ประมาณนั้น นี่มันจะทำดินได้ดี
ดูดดินบ่
มันดูดฝุ่นได้ดี
ข้างหลังเสร็จแล้วนะครับในข้างหน้าครับ